สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เข้าสวนค่ะ เราตัดกล้วยไม้เป็นวันสุดท้ายนะคะ สวนเราก็โล่งแล้วนะ ไม่แดงเต็มสวนแล้วนะ เอ่อ ตอนนี้ไม่ต้องตัดทิ้งแล้วนะคะ ขายได้แต่ราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ขายได้หมดนะ ช่วงปีใหม่ เอ่อ คนทำบุญปีใหม่กันเยอะนะ ก็เลยตัดดอกไม้หมดนะคะ นี่ ดอกไม้เราไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอเทศกาลตรุษจีนนะ ตอนนี้ดอกไม้เรามีแต่ดอกตูมนะคะ เต็มสวนเลย ดอกบานไม่ค่อยมี แล้วก็มีอาการของดอกฝ่อนะคะ อย่างนี้เขาเรียกดอกฝ่อ คืออากาศหนาวๆนะ แล้วมาเจอร้อน หรืออากาศร้อนๆ แล้วมาเจอหนาวจัด จะมีอาการดอกฝ่อนะคะ เขาจะหลุดแบบนี้เนาะ เขาจะหลุดตรงกลาง หลุดเฉพาะดอกตูมใหญ่ๆนะคะ นี่ นี่คืออาการดอกฝ่อนะ พออาการดอกฝ่อมาเรารู้เลยกล้วยไม้เราจะแพง เพราะว่ากล้วยไม้มันจะเสีย นี่ หลุดอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เป็นเริ่มเป็นเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นอากาศหนาว แล้วก็ไม่มีแดดนะ แต่ตอนนี้เริ่มมีแดดร้อนตอนกลางวันแล้วนะคะ อากาศเริ่มร้อนนะ ดอกไม้ก็จะบานเร็ว ก็มีใบเหลืองนิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมาก ปกติอากาศหนาวเย็นจัดๆอย่างนี้จะมีใบเหลืองนะ มากนะคะ ร่วงเต็มเลย ส่วนไม้ใหม่เราก็ได้ตัดขายแล้วนะคะ ตัดขายเป็นครั้งแรกเลยนะ ไม้ใหม่ นี่นะคะ ไม้ปลูกใหม่ตอนนี้ก็ประมาณแปดเดือนนะ ได้ตัดขายแล้วนะคะ ตามที่บอกนะว่าแปดเดือนได้ตัดดอกขายได้นะคะ นี่ เราได้ตัดไปแล้วนะคะ ก็โรคไอ้ฮวบก็ยังอยู่นะ เป็นโรคอะไรที่แบบ เอ่อ หายากจริงๆนะคะ แต่ก็การป้องกันของเขานะคะ คือเป็นแล้วเนี่ยเราต้องเก็บออกจากสวนนะ เก็บออกจากสวนแล้วเราก็มาพ่นยา ช่วงพ่นยาเราก็ไปปรึกษาร้าน เอ่อ ขายยาเคมีเกษตรที่เราซื้ออยู่ประจำประจำนะ เขาก็จะแนะนำเรามานะคะ แล้วเราก็มาพ่นนะ พ่นเนี่ยเราจะพ่นห่างกันไม่มากนะคะ เราจะพ่นตามที่เราเคยพ่นไม่ได้นะ อย่างเมื่อก่อนเราจะฉีดเจ็ดวันหัวท้าย คือเว้นเจ็ดวันตรงกลางนะ หรือหกวันตรงกลาง แต่ตอนนี้ถ้าเป็นไอ้ฮวบเนี่ย เราจะพ่นเว้นสามวันตรงกลางเท่านั้นนะ เพื่อถี่ๆให้เขาตายนะคะ ทีนี้ตอนแรกเราอ่ะพ่นห่างไป ต้องกลับมาพ่นถี่นะคะ ก็ยังมีตัวอยู่นะ เก็บแล้วก็ยังมีตัวเยอะอยู่นะคะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นกล้วยไม้ที่เราตัดครั้งแรกนะ ก็เริ่มบานแล้ว ช่วงนี้นะคะ ถึงตอนเช้าอากาศเย็นนะคะ เช้าๆเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่นะ แต่ตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนมาก ตอนกลางวันอากาศร้อนมากก็เลยทำให้กล้วยไม้บานเร็วนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้วยไม้ที่เราตัดไว้ เอ่อ วันแรกของเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็เริ่มบานแล้วนะ เริ่มบานเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดซ้ำตรงนี้อีกสักหน่อยนะคะ ให้ได้ตามออเดอร์ที่รับมานะคะ แล้วเราก็ อ่ะ ตอนนี้เราก็พอหมด อ่า ออเดอร์นี้แล้วนะ เราจะค่อยๆตัดทีละน้อยนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ เดือนฝ่าๆเทศกาลตรุษจีนก็จะมาแล้วนะ เราก็จะเก็บไม้ไว้เทศกาลตรุษจีนนะคะ เพราะเป็นเทศกาลที่ต้องการใช้กล้วยไม้เยอะมากนะ เราก็ขายดี ถึงราคาไม่ดีนะ ก็ยังขายคล่องนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราตัดไปแล้วนะคะ ตอนวันแรกๆนะ เขาบานเยอะอีกแล้วนะ แต่ว่าหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ถึงกับทำให้กล้วยไม้แก่จัดเกินไปนะ หนึ่งเดือน อ่า พอดีนะ ไม่แก่จัดเกินไปนะ ถ้าแก่จัดเกินไปกล้วยไม้เขาก็จะสีซีดไม่สวยนะ หนึ่งเดือนได้เลยนะคะ คราวนี้เราก็จะเตรียมเก็บกักเอาไว้ เทศและต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ตอนนี้ก็มีเก็บหญ้าบ้างในสวนนะ หญ้าก็เริ่มเยอะนะ เราไม่พ่นยาหญ้านะคะ เราใช้เก็บเอานะคะช่วงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ไอ้ฮวบนะ ที่เราเก็บดอกตูมใส่ถุงเอาไว้นะคะ ตอน อ่า ช่วงนี้เรายังไม่ได้เผานะ เดี๋ยวเราจะเก็บรวมๆไปเผา โดยการจำกัดเขานะคะ ทิ้งเอาไว้ในสวนไม่ได้นะ ต้องเอาออกไปไว้นอกสวนแล้วเราก็จะเอาไปเผานะคะ นี่นะคะ คือถุงที่เราเก็บเอาไว้นะ นี่ตัวเขาออกมาเต็มเลย ตัวเยอะมาก อันนี้ถุงขุ่นไม่ค่อยเห็น ดูถุงนี้นะคะ ถุงนี้ถุงใส ตัวเขาเยอะมาก แล้วก็ยัง ยังไม่ตายนะ ยังเป็นอยู่ ยังเดินอยู่นะ นี่ถ้าหลุดออกไปนะ กินหมดสวนเลย ลามเร็วมากนะ วันสองวันเนี่ยเต็มสวน ก็จะทำให้ดอกกุดไปหมดเลยนะ ถ้าเราไม่ป้องกันดีๆนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระบาด เขาจะระบาดในช่วงหน้าฝน แล้วก็หน้าหนาว ช่วงลมพัดเนี่ย เขาจะกระโดด ไปกระโดดไปได้ไกลเลยนะ เพราะนั้นเราจำเป็นต้องป้องกันหรือกำจัดอย่างเร็วนะ ไม่งั้น เอ่อ ไม่กี่วันเนี่ย ดอกร่วงยกสวนเลยนะ ถ้าเป็นเนี่ย ดอกตูมเขาก็จะกัดกินร่วงแล้วก็กุดหมดทั้งสวนเลย เคยเป็นแล้ว แต่ตอนนั้นช่วงที่เราจะ รื้อต้นอะ รื้อต้นปลูกใหม่อะ ก็เลยแบบไม่ได้อะไรมาก เพราะเราไม่ต้องการดอก เราจะเอาต้นนะ เราก็เลยไม่ได้ เอ่อ ฉีดยาอะไรมาก ขายแต่ไม้ตลาดอย่างเดียวนี่นะคะ ต้นเขา ตัวเขายังไม่ตายนะ ตัวเขายังเดินอยู่นะคะ นี่ อันนี้เพิ่งเก็บเมื่อวาน เก็บแล้วเราก็พ่นยานะคะ นี่ตรงส่วนที่เราตัดไปก่อนแล้วสองวันนะคะ ก็เริ่มบานแล้วนะ จะมีดอกตูมเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ดอกฝ่อก็มีนะ นี่ นี่นะคะ ฝ่อมันจะทำให้เขาตัดไซส์ไม้นอกยากนะคะ เขาจะฝ่อตรง ตรงที่ดอกตูมอะ ตูม ตูมช่วงตูมใหญ่ๆนะ ตูมเล็กๆก็จะไม่ค่อยฝ่อเท่าไหร่ แต่ว่าที่สวนเนี่ยฝ่อน้อยนะคะ บางสวนฝ่อเยอะนะ เหลือแต่ก้านเลย อันเนี้ย เห็นไหมคะ นี่ แต่ที่สวนยังฝ่อน้อยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราบำรุงต้นเขาตอนเล็กๆดีก็ได้นะคะ ต้นเขาแข็งแรง มีภูมินะ นี่ อากาศหนาวเย็นจะเป็นมาก แต่ว่าปีนี้ก็หนาวไม่มากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ปลูกใหม่นะคะ แล้วก็มีดอกให้เราตัดแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงนี้นะคะ เพื่อให้ต้นเขาเบาเนาะ ทิ้งไว้บานๆเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้องตัดให้หมด เพื่อให้ต้นเขาเบานะคะ ไม่ถ่วงต้น เขาจะได้แตกหน่อใหม่ขึ้นมานะ พร้อมจะออกช่ออีกครั้งนะคะ นี่ เริ่มออกเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เราปลูกครั้งแรกนะ ส่วนตรงนู้นนะ ตรงนู้นน่ะ เราจะปลูกหลังประมาณหนึ่งเดือนนะ มันก็จะช้าไปนิดนึงก็แต่ก็เริ่มมีดอกตูมเยอะแล้วนะคะ นี่นะ นี่ดอกตูมนะคะ เป็นถ้าบานออกมาตัดไม้นอกเป็นไซส์ไม้นอกได้เลยนะคะ นี่นะคะคือไอ้ฮวบนะคะนี่ แต่อันนี้ตัวตายแล้วนะคะ ถ้าตัวตายเขาจะเหี่ยวนะ ถ้าตัวไม่ตายข้างในก็จะเป็นน้ำใสๆนะ อันนี้ตายแล้ว ไม่ ไม่มีน้ำใสแล้วเหี่ยวแห้งเขาจะแห้งนะคะ นี่ ถ้าตายเขาจะแห้ง เดี๋ยวอีกสองสามวันนะคะ ฉีดเราเพิ่งพ่นยาไปเมื่อวาน อีกสองสามวันเราจะมาดูว่าไอ้ฮวบที่เราพ่นยาใช้ยาแบบเนี้ยตายหรือยังนะ เราจะต้องเข้ามาดู เราต้องเข้าคอยสังเกตน่ะว่าเขา เอ่อ ยังระบาดเพิ่มอยู่ไหม ถ้าระบาดเพิ่มเราก็ต้องเตรียมพ่นยานะคะ เอาไว้ไม่ได้นะ อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย นี่ สภาพแบบนี้ แต่ว่าพ่นยาไปเมื่อวานเราก็ยังดูไม่ได้นะคะนี่ อันนี้น่าจะแห้งแล้วนะ ไม่ได้มีน้ำใสๆ ถ้ามีน้ำใสๆเหลวๆอ่ะ ก็คือตัวเขายังไม่ตายนะคะ ถ้าแห้งไปเนี่ย ก็ถือว่าตัวตายแล้วนะ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะ ต้องพ่นซ้ำอีกสักสองสามรอบนะ ถ้า ปล่อยให้เข้าหนักๆนะ ตัดไม่ได้ยกสวนเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ